นี่นะครับผมคือเรามาเขียนชื่อเอ่อที่ผ้าที่จะเอาไปห่มพระธาตุนะครับผม ตอนนี้นะครับน้องพีก็ <laughs>
วาดดอกบัว
สามารถวาดดอกบัวได้ด้วยเนาะ อันนี้ก็มีชื่อของคุณป๋านะครับผม
เหมือนใบโพนะ
ชื่อของคุณป๋านะครับ ของคุณแม่แล้วก็ของน้องพีนะครับผมสามคนนะครับผม
นี่เป็นใบโพ สวยไหม นี่เป็นใบโพ
เอาเอาเขียนเท่านี้ใช่ไหมครับลูก
อืมแค่เท่านี้เป็นใบโพ
โอเคครับ พี่เดี๋ยวเราจะไป ไหว้องค์
พระแก้วมรกต
พระแก้วมรกตนะครับผม
ทั้งเจ็ดทั้งเจ็ดดี เริ่มแปด
อ่าทั้งอ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มไหว้จากองค์นี้เลยครับผมองค์สีม่วงเลยนะ
อันนี้มันอันนี้อันนี้วัน
อ๋อเราเริ่มเริ่มจากวันอาทิตย์ก่อนนะ
ทำไมเขาไม่อ่านชื่อ
เอาไปเริ่มดู
เริ่มจากวันอาทิตย์ก่อน
นี่มีฆ้องยักษ์ด้วยนะครับผมตรงนี้
ใหญ่โตมาก
เราสามารถตีได้นะครับผม แต่ว่าเราจะ
เรามาไหว้พระแก้ว
มาไหว้พระแก้วมรกตก่อนเนาะ
โอเค
อ่าไม่สามารถไหว้ได้ทุกวันนะครับ ไหว้ได้ทุกวันแต่ว่าเราก็เราอยากจะทำบุญเอ่อของเราในตรงกับวันไหนแล้วก็
เอาวันนั้น
ใช่ก็วันนั้นนะครับ
โอเคไหว้ก่อนไหว้
อ่าน้องพีครับเดี๋ยว อันนี้นะ ที่พีเห็นนะครับผมอันนี้องค์พระแก้วมรกตสีแดงนะครับ ที่พีเห็นเนี้ย ก็คือวันอาทิตย์นะครับซึ่งเป็นพระ ปางถวายเนตรนะครับผม คาถานี้ที่พีเห็นนะ อวิชสุนุสานุตติ
โอเคเดี๋ยวไหว้ก่อน
อันนี้ ครับผมอันนี้คือยานเกราะเพชรนะที่เป็นของแต่ละวันเลยนะครับลูก
อ่ะ โอเค
อ่าโอเคอ่า เดี๋ยวน้องพียืนไหว้ด้านในได้เลยครับ
โอเคผมขยับเข้ามาด้วย
อ่าครับไหว้ทีละองค์ไปเลยครับลูกไหว้เลยครับอ่า
วันอาทิตย์
อ่าวันอาทิตย์อันนี้วันจันทร์ วันจันทร์พระปางห้ามญาตินะครับผม
โอเค ต่อไป
วันอังคารนะครับผม
ต่อไปเป็น
เป็นวันอังคาร อังคารสีชมพูนะครับ
ใช่ต่อไปเป็น
เป็นพระปางสายญาตินะครับ เป็นวันพุธ
สีเขียว
วันพุธสีเขียวปางอุ้มบาทนะครับผม
ใช่ต่อไป วันเออ
วันพุธ วันพุธกลางคืนจะเป็นปางป่าเลไลนะครับผม
โอเคพระกลางคืน
เป็นสีส้มนะครับ
ส้ม
วันศุกร์สีฟ้า
เอา
เป็นพระปางสมาธินะครับผม อ่าเฮ้ยวันพฤหัสสีฟ้า เดี๋ยวนะ วันศุกร์สีฟ้าสิลูกวันศุกร์สีฟ้า เพราะว่าอันนี้จะเป็นวันพุธสองวันนะครับ พุธ อันนี้จะเป็นวันพุธกลางวันเนี้ยนะ อันนี้จะเป็นพุธกลางคืนใช่
กลางวัน
อัน
แต่กล้องจำผิด
อันนี้เป็นวัน
พฤหัสสีส้ม
อ่า เดิน เดินต่อเลยครับลูก อันนี้วันพฤหัสนะครับผม
วันพฤหัสสีส้ม
อ่า สีส้มนะครับผม
แต่กล้องลืมว่าวันพุธคือวันพุธอะไร
อ่า แล้ววันศุกร์นะครับ วันศุกร์จะเป็นสีฟ้านะครับผม
ฟ้า
วันเสาร์จะเป็นสีม่วงนะครับ อ่า พีมมาไหว้องค์พญานาคด้วยนะพี่
พญานาคสีดำ
ใช่ อ๋อมีพญานาคมีเกียรติเสียนนะครับน้องพี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าพญานาคเก้าเสียนนะครับผมโอ้โหสวยงามมากๆเลยนะครับ
เหรียญด้วย
อ่า น้องพีครับ น้องพีไปตีฆ้องไหม
อันนั้นคือสิบสองนักษัตร
ใช่ นี่คือสิบสองนักษัตร
ก็เดี๋ยวจะไล่ตามระดับเลย อ่าเดี๋ยวจะเริ่มจากกระต่ายก่อน กระต่าย
อ่า
กระต่ายพญานาค
กระต่ายปีเถาะมะโรง
แล้วก็พญานาค
มะโรงพญานาค
แล้วก็
มะเสงงูใหญ่
แล้วก็ม้า
ม้ามะเมีย
แล้วก็แพะ
แพะ
แล้วก็ลิง
แพะ แพะ ลิงวอก
ไก่
ละกาไก่ จอหมา
หมา หมู
คูณหมู
หนู
ชวดหนู
วัว
อ่า
วัว
ฉลู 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 วัว แล้วก็ปีเสือ
เสือ
ปีเสืออะไรนะ
ขาน
<laughs> เออ ปีขาน อ่ะ พี่ตีเลยครับลูก ตีเลยครับ
โอ้ยไม่ได้ตี
ตีเลย แรงๆดีครับลูก หนึ่ง สอง สาม เอาด้านนู้นด้วย
เออ
ด้านนู้นด้วย อ่ะ อีกครั้งหนึ่ง
อันนี้ไม่มีสิบสองนะคะ
อ่ะ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ น้องพีครับ เดี๋ยวเราจะจบคลิปวันตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นต่อนะ
โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะครับท่านผู้ชม
ฝากกดติดตามช่องน้องพีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับน้องพี บ๊ายบาย